สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเรียนรู้พระ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ ลง กุไว้ตรงฝั่งบ่อน้ำมนต์นะครับ ซึ่งเป็นพระที่มีธรรมชาติความเก่า ของคราบกุแตกต่างกับพระที่อยู่ฝั่งกุเจดีย์ใหญ่นะครับ ลักษณะการดู <coughs> แม่พิมพ์ของพระแล้วก็เนื้อหาของพระแล้วก็ผิวของพระนะครับ มีหลักการเรียนรู้ที่ทุกคนจะต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ เพราะว่าการเรียนรู้ตรงนี้นะครับ เราจะแยกวิธีการดูพระเนี่ยออกเป็น3ส่วนด้วยกัน คือ 1 การดูแม่พิมพ์นะครับ การดูแม่พิมพ์เนี่ยเป็นการเรียนรู้ที่เราจะต้องใช้เทคนิคในการจดจำในลักษณะของแม่พิมพ์จุดต่างๆของพระสมเด็จ ทั้งวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แล้วก็บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ ซึ่ง พระทั้งสองวัดเนี่ยจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันคือขนาดของพระเส้นซุ้มของพระแล้วก็ ความสวยงามของพระนะครับ จุดที่2คือเนื้อหา นะครับ เนื้อหาของพระสมเด็จ บางขุนพรหมกับวัดระฆังก็มีความแตกต่างกัน วัดระฆังเป็นพระที่สร้างแล้วไม่ได้ถูกบรรจุไว้ในกุเพราะนั้นเนื้อหาของเขาเนี่ยจะมีมวลสารที่เป็นของสดกับของแห้งเนี่ยผสมอยู่ ด้วยกันเยอะนะครับ ส่วนพระที่สร้างกุบางขุนพรหมหรือฝั่งบางขุนพรหมเนี่ยจะมีมวลสารที่เป็นพวก ปูนหรือผงที่เป็นผงวิเศษ ค่อนข้างเยอะ จะไม่ค่อยมีของสด เพราะนั้นการ เปลี่ยนแปลงของเขาจะมีความแตกต่างกัน ตรงนี้ฟังแล้วไม่งงนะครับ จุดที่3คือการดูผิวธรรมชาติความเก่าของพระที่ ขึ้นกุฝั่งบางขุนพรหมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งบ่อน้ำมนต์หรือฝั่งวัดใหม่อมตรสเนี่ยเขาจะมีคราบกุส่วนพระที่ สร้าง ในฝั่งของวัดระฆังเนี่ยจะไม่มีคราบนะครับแต่เขาก็จะมีคราบผิวหรือคราบความเก่าปรากฏให้เราเห็นเพราะนั้นเวลาเราศึกษาพระแบบนี้แล้วเนี่ยพยายามทำความเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยนะครับพระผ่านการใช้ผ่านการสัมผัสจับต้องมานะครับผิวเขาก็จะมีความมันหนึกนุ่มเหมือนกับพระที่มีลักษณะเปียกชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับนั่นคือเกิดจากการใช้ส่วนพระสมเด็จ ที่ผมกำลังจะบอก ทุกท่านเห็นอยู่นี้เนี่ยเป็นพระที่ผ่านการล้างมาแล้วแต่ยังไม่ผ่านการใช้เพราะนั้นผิววรรณะของพระเนี่ยความหนึกนุ่มยังไม่ปรากฏให้เราเห็น นะครับ ทีนี้เรามา ดูเนื้อหาของพระองค์นี้กันนะครับว่า ผมจะสอนเทคนิคง่ายๆให้ทุกคนเข้าใจนะครับพระสมเด็จแท้เนี่ยคนส่วนใหญ่นะครับผมจะบอกเลยว่าคนส่วนใหญ่จะพลาดในการดูพระนะครับพระองค์นี้เนี่ยเขาจะมีตำหนิ ตรงบริเวณแขนด้านขวานะครับซึ่งบางคนเห็นตำหนิแบบนี้เนี่ยเขาก็จะไม่สนใจหรือไม่มองหรือว่าไม่ ให้ความสำคัญนะครับ ซึ่งแตกต่าง กับผมนะครับเวลาผมเจอพระที่มีลักษณะมีตำหนิแบบนี้นะครับและราคาเปิดไม่แพงเนี่ยผมจะศึกษาเพราะว่าอะไร เพราะว่า ถ้าคุณศึกษาพระใหม่ๆแล้วจะเก็บพระที่สวยนะครับไม่มีตำหนิไม่มีรอยชำรุดเลยนั้นผมบอกเลยนะครับว่า เป็นไปได้ยากที่คุณจะประสบความสำเร็จ ในการสะสมพระแน่นอนเพราะว่าถ้า คุณศึกษาครั้งแรกคุณยังมองพระที่มีตำหนิเป็นพระที่ไม่น่าสนใจเนี่ย คุณก็พลาดนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะให้คุณดู ความสวยงามของธรรมชาตินะครับ ที่เป็นเนื้อหาของพระนะครับซึ่งของปลอมเนี่ยไม่สามารถที่จะ ทำเลียนแบบได้เลย นะครับ จุดหลักๆที่ทุกคนจะต้องพิจารณาคือผิวของพระนะครับคือผิวที่ผ่านการล้างมาแล้วนะครับพระที่ผ่านการล้างผิวออกมาในระดับหนึ่ง เราก็จะเห็นมวลสารของพระได้อย่างชัดเจนนะครับมวลสารของพระมีอะไรนะครับจุดขาวในเนื้อขาวนะครับคือผงวิเศษทั้ง5นะครับเป็นผงปัทมังผงอิทธิเจนะครับผงตีนิสิงเหผงมหาราชนะครับส่วนจุดดำหรือผงกากดำเนี่ยเป็นผงอิติปิโสคือผงพวกนี้นะครับเป็นผงที่ได้จากการตำแม่พิมพ์หรือการเผาแม่พิมพ์ออกมาแล้วมาตำเป็นผง เขาเรียกผง ผงดำนะครับ ซึ่งผงดำชนิดนี้เนี่ยเราจะพบเจอที่ฝั่งวัดอินทร์เท่านั้นนะครับ ฝั่งวัดใหม่เนี่ยจะไม่ค่อยพบเจอ ก็แสดงว่า พระชุดนี้เนี่ยเป็นพระที่สร้างก่อน วัดใหม่อมตรสนะครับ เพราะว่ามีมวลสารที่มีผงกากดำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ บางจุดเนี่ยเราก็จะเจอพวกเม็ด ขาวขุ่นเม็ดขาวใสเม็ดขาวเทาปรากฏอยู่ให้เราเห็น ตรงจุดนี้เห็นไหมฮะเราจะเห็นแขนที่เขามี ตำหนิชำรุดนะครับไม่เต็ม นะครับเนื้อหายไปนะครับซึ่งตรงจุดนี้สำคัญเพราะว่าบางคนมองแล้วเห็นแล้วมองข้ามบางคนเห็นแล้ว ไม่ได้ให้ความสำคัญแต่ผมเนี่ยเห็นแล้วนะครับถ้าผมศึกษาใหม่ๆพระพวกนี้นะครับผมก็จะนำมาเป็นองค์ครู นะครับเพราะว่าผมศึกษาพระแบบนี้เนี่ยผมได้ความรู้เยอะนะครับผมได้ความเข้าใจผมได้ศึกษาธรรมชาติความเก่าของพระไปในตัวนะครับซึ่งลักษณะแบบนี้นะครับมันไม่ได้หาง่ายๆในการดูพระสมเด็จให้เชี่ยวชาญ ผมเก่งพระหรือว่าชำนาญกับพระที่มีธรรมชาติความเก่าแบบนี้นะครับทีนี้เรามาดู ด้านหน้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังพระองค์นี้เวลาเราจับสัมผัสเขาเนี่ย พระเขาจะมีลักษณะหนึกนุ่มขึ้นมา ตรงบริเวณที่เราได้จับสัมผัสบ่อยๆนะครับเพราะนั้นพอเลยผมแนะนำว่าพระองค์นี้ให้แนะนำเอาไปใช้เอาไปใส่เล่นเนี่ยแล้วคุณจะรู้ว่าพระเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงที่สวยขึ้นทีนี้เรามาดูผิวด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะสอนไปทีละขั้นตอนนะครับแล้วก็ให้ทุกคนดูภาพประกอบไปอย่างช้าๆนะครับผิวด้านหลังเราก็จะเห็นจุดขาวในเนื้อขาวเม็ดมวลสารสีดำนะครับแล้วก็จะมีเม็ดที่มีลักษณะออกอมเหลืองหรือว่าเป็นสีน้ำตาล แห้งๆนะครับส่วนผิวที่มีคราบสีน้ำตาล จับผิวเป็นปื้นแบบนี้นะครับก็จะเป็นพวกคราบของน้ำมันตังอิ้วที่พระเนี่ยเขา ดันขึ้นมานะครับคราบพวกนี้น้ำมันตังอิ้วพวกนี้นะครับเป็น ของที่เขาเรียกว่าหมดสภาพหรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือหมดยางแต่พระสมเด็จนะครับไม่มีคำว่าหมดยาง เพราะว่าพระสมเด็จเนี่ยท่านสร้างจากผงศิลาธิคุณผงศิลาธิคุณเนี่ยจะมีการงอกหรือว่ามีการ สร้างเนื้อพระเนี่ยทำให้พระเขามีความแกร่ง นะครับมากยิ่งขึ้นนะครับพระสมเด็จเนี่ยยิ่งอยู่นานนะครับยิ่งมีความแกร่ง ยิ่งมีความสวยงามนะครับไม่ใช่ว่ายิ่งอยู่นานแล้วเนื้อของเขาจะมีลักษณะหมดยาง อย่างที่ทุกคนเข้าใจ คราบกรุพวกนี้นะครับคือสิ่งที่สำคัญที่ทุกคนจะต้องศึกษาเรียนรู้ขอบข้างของพระสมเด็จ องค์นี้นะครับ จะเห็นมวลสารเห็นเม็ด แร่ต่างๆเห็นผิวที่เขาเกิดเป็นฝ้าสีขาวๆนั่นครับอันนั้นคือ คราบของตะกันปูนนะครับถ้าเป็นพระที่สร้างด้วยผงศิลาธิคุณนะครับ เวลาไปล้างแล้วเนี่ยจะมีฝ้าขาวๆแต่พระที่ไม่มีส่วนผสมของผงศิลาเนี่ยเวลาไปล้างนะครับมันจะไม่เกิดฝ้าอย่างเช่นพวกพระปลอมพระปลอมส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้ล้างนะครับซึ่งเซียนพระเนี่ยเขาก็จะบังคับไปในตัวแล้วว่าถ้าคุณนำพระเขาไปล้างนะครับขั้นตอนการรับประกันหรือว่าขั้นตอนการคืนพระเนี่ยเขาจะไม่รับคืนเด็ดขาดเพราะนั้นเวลาคนเช่าพระของเซียนไปเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่กล้าล้าง และไม่กล้าศึกษาเพราะว่าพระของเขาเนี่ยราคาแพงซึ่ง ตรงจุดข้อนี้ทุกคนไม่เอะใจนะครับเพราะว่าถ้า คุณเรียนรู้กับพระที่ราคาที่ถูกก่อนนะครับ ถึงคุณจะมองว่าราคาถูกก็จริงนะครับแต่คุณไม่มีความรู้คุณไม่เข้าใจในธรรมชาติของพระนะครับคุณก็จะมองพระแบบนี้เป็นพระที่ มีลักษณะคิดว่าเป็นพระปลอมนะครับแต่ซึ่งจริงๆแล้วพระพวกนี้นะครับเขาไม่ได้ปลอมแต่ใจคุณมีความคิดไปเองเท่านั้นเองนะครับส่วนพระปลอมที่คุณคิดว่าเป็นพระแท้เนี่ยเขาก็จะสร้างสตอรี่สร้างเรื่องราวนะครับสร้างความมั่นใจให้กับ คนเช่านะครับว่าเขาเนี่ยรับรองรับประกัน แท้ให้ตลอดอายุการ ของพระองค์นี้นะครับถ้าเก๊เอามาคืนเขาได้นะครับคืนเงินเต็มจำนวนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่พอมีปัญหาจริงๆแล้วนะครับ พระเวลาจะคืนพวกเซียนพวกนี้มันมีปัญหามีเรื่องมีราวทะเลาะกันเยอะแยะมากมายนะครับผมก็เจอหลายๆเคสนะครับซึ่ง มันก็ ส่วนใหญ่คนเช่าจะไม่ค่อยได้เปรียบนะครับคนขายเนี่ยจะได้เปรียบเซียนพระเนี่ยเขาก็จะได้เปรียบอยู่แล้วนะครับเขาไม่ยอมเสียเปรียบเรา ก็วันนี้เนี่ยก็จะสอนให้ทุกคนดู พระแบบ ง่ายๆศึกษาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วคุณจะมีความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งพอเชี่ยวชาญในจุดที่สามารถเอาตัวรอดได้แล้วเนี่ยคุณก็จะพัฒนาความรู้ของคุณไปในอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับทีนี้เราก็จะดูพระสมเด็จแท้แบบง่ายๆแล้วก็จะหาพระที่เรายังไม่มีในคอลเลกชันนำมาสะสมเรียนรู้เพิ่มเติมเขาเรียกว่าต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็สอนให้ทุกคนดูด้วยทักษะง่ายๆแบบนี้นะครับลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ ถ้าใช้ได้ผลหรือว่าไม่ได้ผลหรือไม่เข้าใจยังไงก็ ทักท้วงติดต่อสอบถามได้นะครับผมยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ